โดนซึ่งทุกครั้งที่
ใครใครใครตอบว่าถูกนะเมื่อกี้เอาพี่นิวโอเค
ถูกทุกครั้งที่มาร์คพาคินมาเนี่ยเขาจะส่ง story มาบอกว่าผมคุณไม่มาไม่เคยมาเลย ผมเหมาะกับคุณตำแหน่งมากกว่าคุณอีก
โอ้
ก็เลยตอบเข้าไปว่าคุณเป็นจะเป็น friend ก็ได้นะ
จริง
ผมเป็น close friend of เอส เอฟ
ๆอ่า
ผมเป็นวงเขียว of เอส เอฟ
ใช่ซึ่งเมื่อกี้
แล้วนิวก็บอกว่าน้ำเงินวงแล้วนิวบอกว่า
พี่ เมื่อกี้พี่นิวบอกว่าอะไรนะ
นิวนิวก็เลยบอกว่าแต่วงเขียวอะคนเขาไม่เห็นนะเรา
ก็คือไม่มีใครรู้เลยว่าเดี๋ยว
เราเราลงอะไรในวงเขียวเขาไม่เห็นนะ
นี่ไงก็เดี๋ยว
เออ
add ทุกคนเข้าวงเขียวเลย
เดี๋ยวไอไอจะเป็น friend of friend แล้วกัน
เอ้
friend of friend อีกที
ย ก็นั่นแหละครับดีดีใจที่ได้มาเจอทุกคนนะครับ Friends of เอส เอฟ นะครับที่ไม่ได้เจอนานมากก็วันนี้ถือว่ามาเป็นออเดอร์ก่อนเพราะเดี๋ยวอยากดูหนังมากทุกคนพร้อมดูหนังด้วยกันไหมนี่ต้องเป็นโรงแบบซิกมงซิกมาโรงใหญ่ๆแล้วเนาะเพราะว่าเพราะคนเยอะ
อ่า
ใช่
ไม่พี่นิวสะกิดว่ามีคิวเหรอ <laughs> ประโยคเดียวกับพี่มินเลย
เนาะ แต่ว่าไหนๆ
เดี๋ยวหาก่อนเพราะ
ช่วงนี้คิว
วันนี้แบบ
ช่วงนี้ช่วงนี้ทุกคน
แน่นช่วงนี้คิวแน่น
ทุกคนเราถ่ายซีรีส์กันอยู่ครับทุกคน
อ่าแต่โอกาสนี้ได้มาแล้วนะฮะ
ใช่
ดีใจมากๆ
ทดสอบหน่อยดีกว่าว่ามาที่บางแคแล้วที่นี่เขามีอะไรพิเศษบ้าง
พี่
เอ้า
โดนแซวว่าเหมือนว่าทุกคนได้ไปที่แบบเออที่
ที่สาขานี้
เออใช่
นู่นที่นี่พี่มิ้นบอกว่าใครแซวนั้นนนท์
แล้วก็มันมีอีกว่าเจมีไนน์โฟร์ทกับณนนท์ก็คือถามว่าพี่มินพี่มินใครไปไหนบ้าง
เจมีไนน์
เออ
เพราะว่าพอดีว่าเรา renovate สาขารัวๆใช่ไหมคะเจ
ครับ
อ๋อ
มีไนน์โฟร์ทไปเซ็นทรัล
อ่า feel
อ่
ลาดพร้าวอ่า
วัยรุ่นวัยรุ่น
า
ณนนท์เพิ่งไปต่างจังหวัดมาให้ก็คือระยองพี่มินก็บอกอ๋อพี่เตก็มาบางแค
ระยอง อ๋อต่างจังหวัด
ผมยังไม่เอ๊ะอะไรจนกระทั่งแบบเหมือนแบบสองคนนั้นมันเหมือนพวกนั้นเขาหัวเราะกันเหรอครับเขาหัวเราะอะไรกันพอตอบได้ผมจะตอบไม่เห็นได้เลยบางแคเขาทำไมเหรอเหมาะเหมาะกับเหมาะที่เตจะ
แล้วพี่บอกเลยว่า
อันอันนี้นิวจะพอรู้เพราะนิวเคยจะทำ
มาเหรอหรืออะไร
nursing home
ไม่ต้องทำ
เคยเคยคิดจะลงทุนทำ nursing home แล้วก็บอกว่าบริเวณนี้เนี่ยเยอะมากจริงๆอืมเหมาะเหมาะลงทุนเลยไหม
อืม
ไม่ได้บอกว่ามันเป็นความบังเอิญพี่เตไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแล้วทุกสาขาเราไปรุ่นหมดเลยนี่ดู
ความบังเอิญความบังเอิญ นี่ดูสิ เออ
คำของเตวัยรุ่นสุดก็มาที่คะบางแค
ก็มาดิครับ
อ่
อ่
คนแก่ที่ไหนเขา
า
า
พูดก็มาดิครับกันไม่มีเอามีที่นี่ที่แรกเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออก็เลยต้อง
นี่แฟนคลับเราจริงป่ะพี่ไม่ถามจริง
anti แฝงเขาแฝงตัวมาเขาดูคนผิดเลยเขาก็เลยเดินมาจอยๆ
ไม่แต่ที่นี่ก็คือโฉมใหม่ทั้งหมด
เออ
อ่าฮะ
แล้วเมื่อกี้ที่คุณไปเปิดตัวตรงนั้นมีอะไรนะ
มีเอส
ตรงนั้นเป็นนี่ครับอานิวเป็นอะไรครับ
ซีนีคาเฟ่ครับ
ใช่เอาไว้ทำอะไรครับซีนีคาเฟ่
อ่า
เอาไว้ปลูกต้นไม้
ชื่อก็บอกแล้วซีนีคาเฟ่ก็เป็น feel
ไม่หมายถึงว่าปลูกต้นรักเวลาเขามากับแฟนแล้วเขาไม่มีที่อยู่เนี่ย
ใช่
เขาก็มานั่งนั่งตรงนี้เป็นคาเฟ่แล้วนั่งแบบ
แผลเก่ง
แผลเก่งแต่ไม่เก่งเท่าคนที่มันเอาไซรัปมาเป็นแอลกอฮอล์
เดินไปเดินไปซีนีคาเฟ่
เมื่อกี้เตสร้างตำนานที่ซีนีคาเฟ่ไว้คือ
เดินไปแบบแล้วก็เหมือนแบบเราไปหลายที่
เนาะ
มาไงวันนั้น
feel feel คนรักสะอาดอะเนาะ
เป็นคนรักษา hygiene
hygiene มาก
กดสองปั๊ม วินาทีที่เรา scratch ปุ๊บอ่ะ โอ๊ยทำไมหนืดอ่ะ
เอ้าอ๋อไซรัปเตอันนั้นนะ
ไซรัป
ไปกดไซรัปตรงซีเนคาเฟ่
ไม่แล้ว ไม่ แล้วณวินาทีที่มันหนืดอะยังไม่รู้ตัวแล้วยังมาถามอยู่ว่า
ไม่นึกว่าแอลกอฮอล์เสีย
เฮ้ย ทำไมมันถึงหนืดอะแล้วนุ้ก็เลยเดินไปดูเตมันไซรัป
ไม่แต่ว่าอันเนี้ยเป็นจุดที่อาจจะติพี่มินนิดนึงนะครับว่าไม่ควรเอามาวางไว้ตรงนี้เนอะ
ค่ะ แต่
ไม่
เราลองละพอทุกคนเดินผ่านปุ๊บทุกคนบอกอันนี้ไซรัปไงอันนี้แอลกอฮอล์
ไซรัป ไม่คือคือเวลาไปร้านกาแฟเขาจะแบบบางคนเขาอยากกาแฟดำอะไรอย่างงี้บางคนเขาแบบชอบใส่ไซรัปเพิ่มไงแต่นี้แบบ
เออ ไม่ปกติผมไม่ค่อยได้ไปร้านกาแฟ
พี่มินย้ายข้างไปอยู่กับนิวดีกว่ารู้สึกว่าทำไมวันนี้เต้ เต้โดนโจมตี
นี่แหละก็ก็ปกติไม่ค่อยไปถ้ากาแฟมีคนซื้อให้ไงก็
ไม่ไม่
อ่า
เลย ไม่ใช่นิว พี่แจ็ค ไม่ต้องจิ้น
คุณต้องปล่อยให้แบบเขาแบบจินตนาการได้แบบ
พี่แจ็คซื้อให้
นิวซื้อให้ปะ
ฮะ
ซื้อให้เปล่า
ไม่เคย
อะไรก็ก็เหมือนกันเลยครับพี่
อ่ะพี่ไม่รู้ละทำไมทุกคนตอบว่าเขาสองคนเหมาะกับการดูหนังเรื่อง
Godzilla X Kong
Godzilla versus
เออ
แต่ว่าเอ้ยแอบฝากไว้นิดนึงเรื่องนี้เนี่ยจะมีคริสสิงไปดูเป็นการ comeback ถ้าใครแต่เต็มแล้วอ่ะซอหรอ
โอ้ย
อะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเต้แทรกตัวไปดูด้วย
อะไรโซเอา
บัตร
บัตรอะไร
Godzilla X Kong The New The New Empire ป่ะครับ
เดี๋ย วพี่คริส
The New Empire
กับพี่สิงห์ไปดู
อ๋อคิดพี่คิดพี่สิงห์
พี่คิดพี่สิง
ใช่
ใช่ใช่
วันที่สองวันที่สอง
ใช่ โอ้ยคิดถึงพี่คิดพี่สิงห์จังเลยอ่ะ
เออ เดี๋ยวเราแอบไปดูในโรงดีกว่า
อยากเห็นเขาอยู่ด้วยกันอีกบ่อยๆ
เฮ้ย ปีระยา
ใช่
ปีระยา
ภรรยามาแล้วโปก้า bye bye พูดเล่นพูดเล่น ยังอยู่เขาเรียกว่ายุคยุคเอ่อยุคสร้างตึก
ยุคสร้างตึก
ได้
อุ๊ย
พี่จะอยู่
พี่จะอยู่
ตำนานพี่จะอยู่อะไรครับ
เสาหลัก
เสาหลักไม่หักเนอะ
แคนแคน
ครับผม
แคนรู้ยังว่าทำไมพี่มินถึงไม่ได้ถือสคริปต์อะไรขึ้นมา
นี่นี่นี่
นี่ก็กำลังกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะ
คือ
เพราะว่าถ้าอยู่กับเตกับนิวแล้วอ่ะเราจะไม่ต้องมีสคริปต์ใดๆทั้งสิ้น
เนาะเราเราเราก็ปล่อยไปเรื่อยๆเนาะ
ไม่งั้นงั้นพูดตามสคริปต์ไปดีกว่า
ไม่คือพี่แคนพยายามจะพูดว่าอ่ะเอาตามท้องเรื่องก่อนแล้วกันนะ
เออ
คือหลายรอบแล้วพยายามแบบเอาเดี๋ยวเอาตามท้องเรื่องก่อนแล้วกัน
ใช่ใช่
งั้นเราดูความ professional ของพี่แคนดีกว่าสมมติเราพูดพูดกันอยู่พี่แคนอยากจะเข้าสคริปต์ขึ้นมาปุ๊บ
เนาะ
อ่า
เออ
พี่แคนครับ
พี่แคนอยากจะเข้ายังไง
คิดว่าปีนี้อยากดูหนังเรื่องอะไรบ้างนะ
อ๋อ คือเมื่อกี้พูดไปถึงว่า
เนียนมากเนียนกริปครับพี่
เอ่อ
ไม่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 
ก็ ก็จิล่า วีเอสคองพูดไปแล้ว
อันเนี้ย อันเนี้ยคือคำถามสุดท้ายเลยกูข้ามมาหมดแล้ว
เออ ข้ามไปเลย
ข้ามไปเลย
โอเค
มีหนังเรื่องไหนอยากดูในปีนี้บ้างครับ
เยอะมาก
เยอะมากอ่ะเริ่มจากมี Inside Out สองใครใครดู
อ่า
Inside Out หนึ่งมาบ้าง
Inside Out นิวยอมรับว่าร้องไห้ตอนดูใครร้องไห้บ้าง
ร้องไห้ฉากอะไร
Inside Out เคยดูบ้างครับภาคแรก
โอ้โห
ร้องไห้ ฉากที่แบบสร้างเกาะแล้วแบบรู้สึกว่าตัวเองมี
เธอเธอเป็นตัวอารมณ์ไหนอ่ะ
นิวแต่หนังเรื่องนี้เก้าปีที่แล้ว
นิวนิวเป็น main sadness ครับ
มันนานมากเอาเป็น
เออไม่ชอบเสน่ห์เหมือน
จริงเหรอ
ในแซนเนี่ยมันนานมาก
กัน
โห
ทุกคนตกใจหมดเลยใช่ค่ะ
โอ้เก้าเก้าแล้วเหรอ
เก้าปีแล้วเหรอ
ใช่แต่ว่าพี่
นานมากเลยอ่ะ
เฮ้ยมันใหม่มาก
มินว่าเรื่องเนี้ยเตกับนิวก็น่าจะชอบเพราะยิ่งยิ่งแบบเตชอบแบบวิเคราะห์
พูดจริงเหรอเก้าปีแต่ดูในโรงเลยเรื่องเนี้ย
ใช
แต่
หมายถึงว่า
่
โตมาไปดูในโรง
ลงนี้แบบ
โนค่ะโรงภาพยนตร์ SF Cinema
อ๋ออ๋อโอเค
โอ้โอเคเรื่องลงสูงด้วยโอเคยังรอดอยู่ปะ
อ๋อแปลว่า อ๋อคุณเป็น friend ตั้งแต่ตอนเด็กแล้วเหรอ
อ่าเหมือน future แบบเป็นเราดูแบบ fortune teller ต่างๆว่ามันจะเป็นเทรนด์ก็เลยดูวย
อ่า ครับ
ไม่เชื่อเพิ่งรู้ว่า เก้า ปีแล้วนานมากเหมือนกันนะครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
อ่านมาไม่ได้ดู
เก้าปีนี่คือเป็นเด็กคนหนึ่งได้เลยที่เป็นเด็กคนหนึ่งที่เข้าเซนจี
ใช่
เอ็ม ที วี ได้เลยอ่ะ
อ่า
อ๋อ เออณนนท์
ทุกคนครับทุกคนนะเมื่อกี้เมื่อกี้แคนถามว่าอะไรนะ
ณนนท์ครบสิบปีพอดี
อ๋อ
ดูหนังเรื่องอะไร
พี่พี่ถามว่า
อ่า
แหมเข้าเรื่องได้เขาเข้าเรื่องได้
เอาอย่าง อ่ะ พี่แกถามว่าเรื่องไหนที่น่าดูบ้าง
ไม่แต่ว่าเขาอธิบายละเอียดนิดนึงไง
อ่า
ก็มี Inside Out สอง
เตกับนิวอ่ะ
โอ้จริง Inside Out นิวชอบอีกเรื่องหนึ่งที่มันใกล้เคียงกันที่มันเพิ่ง
เออ
on ไปครับ
ชีพี่เป็นทำไม
ไม่ใช่ที่เพิ่ง on ไปพี่มิ้นที่มันที่มันมีตัวไฟตัวน้ำอะครับเวดลิปโป้แล้วก็มี
เออ Element
อ๋อ
เอ่อ Element
เหรอ
Elemental
Element
Elemental
ใช่ Elemental นี่ก็หาพี่ชาติเหมือนกัน
แล้วก็มีนี่เรื่องที่เตว่าจะไปดูกับณนนท์เรื่อง Deadpool ครับ
โอ้ย
อ่
อ่า
Deadpool X กับ
า
จะไปดูด้วยกันก็ได้นะ
Wolverine เนี่ย
พูดแล้วน้อยใจเดี๋ยวน้องชอบน้อยใจ
เดี๋ยว รู้เปล่า เป็น main Wolverine
อุ้ย
อุ้ยโอเคโอเค
ก็เหมาะอยู่นะ
ฮะ
อ่ะ ไม่แป๊บนึงตอนเนี้ยโคก้าเริ่มให้กำลังใจพี่แคนแล้วอะ
เดน อุ้ย
ว่าพี่แคนสู้ๆพี่แคนจะพากลับ
อ่ะ
แต่ว่าผมผมมาอยากดูอีกหลายเรื่องเลย
มายังไง อ่ะ
อ่ะฮะ
ตอนนี้ที่ที่ที่
ไม่ไม่ขอขอขอบูรีนิดนึง Deadpool อ่ะอยากดูหมดไม่เป็นนึงก็คือภาคเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นการแบบรวมจากเอาเขาบอกว่าจะเอา
ที่ หลาย multiverse
X-Men กลับมาในในในเรื่องนี้
ใช
อืม
อยากดูมากเรื่องนี้
่
แล้วเป็นตัวแสดงใหม่ไหมนี่คำถาม
ตัวตัวเก่าเป็นคุณฮิวใช่ป่ะคุณฮิวแจ็คแมนใช่
ตัวเก่า ฮิวจ์แจ็คแมนไม่หมายถึงว่าพวกแบบเอ่ออย่างเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์อะไรเงี้ยยังอยู่ไหมไม่น่ามั้ง
เออแต่เรื่องนี้เรื่องนี้ยังเป็น
เขาเขาไปเป็น
secret อยู่คนเดียวที่ออกมา
ใช่ใช่
อ๋อเหรอ
คือฮิวแจ็คแมน
ใช่
อ๋อ
ยัง
ใช่
คือภาพหลุดมีแค่แบบเดินบูเบอรีนเดินไปเดินมาอยู่ตรงนั้นคง
อย่าเพิ่ง spoil อย่าเพิ่ง spoil
อ่าอ่า
โดนปรับ
อ่า
อ่า
โอเคแล้วก็เอาจริงไม่ใช่แค่หนังเทศหนังไทยก็น่าดู
เอาเอาจริงถ้าเขาปรับนี่ทันไหม
ไม่ทันหรอกก็เนี่ยคนต้องเยอะแยะช่วยกันถั่วๆสิ
หนังไทยอ่ะเธอเอามาหนึ่งเรื่อง
ฉันหลานมาไม่ใช่หลานมาอยากดูหลานมา
อ่าบิลกินกับตูเนาะ
หลานมาฮาเคยดูว่าไอ้หนุ่มกังฟู
ไม่ใช่นะรันมา
อุ้ยขอบคุณนะ
โดนน้ำร้อนแล้วกลายเป็นผู้หญิง
รู้จักบ้างใครรู้จักยกมือขึ้น
แต่ว่า
รู้จักจริงเหรอแสดงว่าคุณเหมาะกับบางแคแล้วนะ
ไม่ไม่แล้ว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 ดูคนที่ยกมือ
คนที่รู้
ดูคนที่ยกมือแต่ละคน
พี่แคนรู้จักไหมครับ
ไม่รู้จักครับเรื่องอะไรนะ
ไม่รู้จักไหมครับ
รันมาครับรันมา
รันมาเป็นการ์ตูนครับเป็นแบบเป็นแบบถ้าเป็นผู้ชายอ่ะเออเหมือนแบบเขาจะไปตกบ่อถ้าเขาโดนน้ำเย็นอ่ะเขาจะกลายเป็นผู้หญิงถ้าเขาโดนน้ำร้อนจะกลายเป็นผู้ชายเหมือนเดิมใช่ไหมครับหนุกเนอะทุกคน
เอาเหรอ
แคนแคนคำ
อืม
อ้าวไม่มีใครอินเลย
คำถามแคนบอกว่าอะไรนะ
อ๋อ
เขาอยากดูเรื่องอะไรกันบ้าง
หนัง
อ๋อรันรันมารันหลาน
อ่า
อุ้ยแต่ว่าดูยังไม่ได้ดูเลยอ่ะ
มา
นิวนิวยังไม่ได้ตอบเลยเนาะใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่
เออ
อ่ะงั้นฉันเลือกหลานมามีแบบมีน้อง
ของนิว
หลานมา
ตูแบบกินเลย
สี่เมษายนนี้สัปดาห์หน้าแล้วสัปดาห์
สี่เมษา
อ่
หน้าแล้วฝากห
ของ
า
นังไทยด้วยนะคะ
นิวอ่ะ
ก่อนก่อนก่อนจะไปนิวนะเมื่อกี้เตเขาอยากดูเรื่องอะไรบ้าง
อ่าเหมาะสมกับบางแคมากเหมาะสม
Deadpool X Wolverine อ่ะ
เดพูเดพู
เอา เอาพูดพูดอย่างเงี้ย
อยากได้เรื่องสุดท้ายเรื่องเดียว
ตกลงว่ามันเป็นเรื่อง Deadpool ใช่ไหมเป็นตัวเดินเรื่องแล้ว Wolverine แค่มาจอยอย่างเงี้ยหรอถูกปะ
น่าจะ
อ่า
ต้องไปดูต้องไปดูอันนี้เขาปล่อย
น่าจะไปด้วยกันใช่ว่า
trailer เดียวเอง
ไม่ก็จะไปอยู่พูดว่าเรื่อง Deadpool ไม่ไม่พูดว่า Deadpool and Wolverine อ่ะ
ก็เขาเป็นเซอร์ไพรส์
อ่า
เนี่ยนะ
เขาจะเฉลยแล้ว Deadpool and Wolverine
เฉลยแล้ว ก็เหมือน feel Doctor Strange อ่ะก็คือตัวเขามีตัวหลากหลายตัวนึกออกป่ะหมาย
อ่ะ
อ่า
ถึงว่าเออ
นิวนิวตอบตอบให้พี่หน่อย
อ่ะนิว
ครับ
นิวนิวนิวอยากดูเรื่องอะไรบ้าง
ผมผมว่าต้องไปดูเรื่องนี้ครับ Her for Cash
ครับ
อยากดู นี่ก็อยากดู พี่อะไรเล่น กับพี่อะไร
ยาย่า
กับพี่ย่า
พี่ยายายานะคะ
เฮ้ยน่าดูนะ น่าดูนะ
อุ๊ยฝากด้วย ยี่สิบห้า เมษายนนะคะ
ใช่ครับ
ใช่
กับ Her for Cash นะคะ
ยี่ห้าเมษายนก็ดูหลานมาก่อน ดูหลานมาเสร็จก็ดู Her for Cash แล้วก็ดู
Her for Cash ใช่ค่ะ
อะไร
ดูโพก้า
ดูโพก้า ยี่สิบ
เจ็ด
เจ็ด เมษา
อุ้ยเป๊ะ
ที่ SF Cinema มีไหมครับ ยังยังรอก่อน
ออนไลน์ออนไลน์
รอก่อน พี่แค่ถามว่าอะไรนะครับ
อะไรนะเราเราเราตอบของคนอื่นไหม
แป๊บนึงแล้วแบบตอนนี้คืออะไรปะทีมงานยกป้ายว่าผ่านมา ยี่สิบ นาทีแล้วยังไม่ไปไหนเลยตอนนี้
เรายี่สิบนาทีแล้วเหรอ
แต่มิ้นแต่พอพูดถึงเรื่องหนังอะพี่มิ้นมีเรื่องน่าดูเยอะมากเลยนะ
โอเค โอเคเรื่องอะไร
มี Hit Hitman ก็น่าดูมีมี Mad Max
อ่า
เออ
Hitman ที่ต่อสู้ใช่ป่ะ
ทิทแมนทิทแมนทิทแมน
อ่าเป็นมือปืนครับ
อ่า
ไม่ยิปมันป่ะมันคนละอันกันเหรอ
อันนั้นยิปมันจ้ะ
ไม่อันนี้ไม่ได้เล่นมุก
ยิปมันอะถูกแต่ว่ายิปแมนนี่ยิปแมน
Hitman
H I T
อ๋อนึกว่ายิปยิป
โอเค
อ่า
มัน เออไม่ยิปมันชอบมากเลยดูมีหลายภาค
อ่ะ งั้นบอกเลยว่าปีนี้หนังเยอะ
สนุกไหมครับ
ครับเยอะโอ้โอ้มีเอ่อเอลเอ่อ
มากๆนะคะ
Planet เอ่อ
อ๋อ Planet of the Apes
เอ่อ
อ่า
อ่
นะคะอุ้
Planet of
า
ยอันนี้พี่มินว่านิวชอบแน่ Planet of the Apes
the Apes โอ้ ย
อ่
อ๋อ
น่าจะ
ที่หลังพี่แคนต้องถามว่า
า
เรื่องนี้ปีนี้มีหนังอะไรน่าดูบ้างพอสังเขปหรือว่าจงยก
อ๋อ
ยกตัวอย่าง
ตัวอย่างสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับพอ
อ่าอ่าอ่า
โอเค
พอพี่แคนไม่พูดอย่างเงี้ยเราก็คิดว่า
มินเนี่ยนก็มีภาคสี่
ไปเรื่อยๆใช่ไหมไปเรื่อยๆเออ
อ่า
มินเนี่ยนภาคสี่ไอ้
เออ อ่า
อ่าใช่
Despicable
Despicable Me สี่
ภาคสี่
ครับผม
แทนแทนไปคำถามต่อไปไหม
เออเออ ฮะ
มีอีก
อ่าเราเราเล่นเกมกันเลยเหอะเนาะเราเล่นเกมกันเลยแล้วกัน
โอเค
ไม่เผื่อ
หมดคำถามละ
เผื่อมันสำคัญถามหน่อยครับ
ไม่มีแล้วหมดละหมดละเราเล่นเกมกันเลย
พี่แคนถึงขั้น ยกเลิกคำถามละไม่เตนิวมาเดอะมอลล์บางแคทั้งทีนะคะเราก็
เนาะ อ่ะมามา ครับผม
<laughs> พี่มินขออภัยไปแล้วเดี๋ยวเรากินน้ำกันนะ
เตแล้วเตต้องอันนี้ไม่ใช่เหรออะไร
ไม่ผมพัดแล้ว คุณพัดยัง
เออส่วนส่วนผมมาพัดแล้วพัดหลงเมื่อกี้ไปเดอะมอลล์บางกะปิไปเดอะมอลล์บางกะปิเคย search เป้า
ไปผิดที่
ตอน search ใช่ไหมเดอะมอลล์ไลฟ์โซ B A N G ปุ๊บมันขึ้นมาเลยแต่ว่าชื่อมันขึ้นมาเป็นบางจุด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 มันยาวไป
อ๋อมันเห็นด้านหลังใช่ไหม
ผมก็จิ้มปุ๊บ
ปึ๊บ
สตาร์ทแล้วก็ไม่ดูอะไรทั้งนั้นแหละดูเต้นอย่างเดียว
เกือบแล้ว
ถ้าเราให้แบบพวกอะไรพวกนี้ suggest ครับ มันจะ suggest สิ่งที่ผิดเสมอเป็นปะ แฮชแท็กใน X อย่างเงี้ย อันที่ขึ้นมาอันแรกคือผิดเสมอ
อืม
แต่ว่า
เป็นไรอะเนอะไม่เก่ง
ชอบทำผิดนะเราอะ
ครับ โอเค อ่ายังไงต่อครับ
แฮช
อ่ะ
อ่ะก็ฝากก็ต้องบอกว่าฝากแฮชแท็กวันนี้ด้วยก็อ่าก็อ่าอะไรนะก็มาบางแคทักครับ
พี่แคน
SF บางแคทักครับ
SF บางแคทักครับกับ SFxTayNew
อ่า
ครับผม
แต่ว่าจะแต่ว่าอันนี้จะขึ้น
โอเค
SF New Day อย่างเงี้ยมันจะขึ้นนะ
จะ
อ๋อคือมันจะขึ้นอะไรที่ผิด
ให้ได้เลย จะจะจะเอาให้ได้เลย
แต่นิวไม่ขึ้น
คือมันจะขึ้นอะไรที่ผิดใช่ไหมอ่
ใช่
เออ
า
เสียแบรนด์
ไม่ได้
ฮะ
แฟนๆไม่แอปพูฟ
อันนี้คุณคุณ
โดนแบน
ซี อี โอ มาเองหรือเปล่า
พูดเลยนะ
ซี อี โอ
โอเค
เออมาเริ่ม mission กันดีกว่านะคะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอาแฟนๆมาเล่นกับเตนิวดีกว่า
อ่ะโอเค
อ่ะ เดี๋ยวให้เตนิวจับคนละสี่
คนละสี่
หมายเลขเนาะเพื่อมาเป็นทีมเตกับทีมพี่นิวนะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะมีสี่หมายเลขเนาะใช่
เรามาทดสอบ Friends of เอส
ไหม
เอฟ กับ
เห็นพี่
กับแบบว่าความรู้ที่เกี่ยวกับ
พี่มิน
เอส เอฟ หน่อย
เขาบอกว่าจะไปยะลาด้วยเหรอ
ไปไหม
อยากไปครับ
บ้านบ้านนิว
อ่ะ
อ๋อ
นิวบ้านอยู่ยะลา
บ้านนิวอยู่ยะลาเหรอ
สี่อันสี่อัน
ใช่ครับ
สี่อัน
ได้แล้วครับสี่อันครับทุกคน
สี่อัน
อ่า พี่เตบอกเลยครับ
เดี๋ยวเปิดเลยก็ได้ โอเค
สี่พอดีเลยครับ
Number หนึ่งสองสองครับหนึ่งสองสอง
หนึ่งสองสองอยู่นะฮะ
One two two ค่ะ
one two two
one two two
ถ้าอยู่มาแล้วมาหา staff ข้างหน้าเลยนะ
อ่าโอเค
อันนี้เป็นทีมพี่เตนะ
เอานิว อันต่อไปสองร้อยครับเออหลิงหลิงนะ
ทีมพี่นิวนะ
ของนิวครับ
ของเต้นะครับ
นิวสองร้อย two hundred
อ่ะชน
สองหนึ่ง
two oh oh
สองสี่สองครับ two four two
สองสี่สองอยู่ทีมพี่เตนะคะ
เฮ้ยมีแต่เลขสี่กับเลขสองตอนนี้
สองสี่สองอยู่ไหม
หนึ่งเจ็ดห้าครับ
อยู่นะคะหนึ่งเจ็ดห้าเป็นทีมพี่นิวนะ
หนึ่งเจ็ดห้า
อ่า
one seven five
อยู่ไหมคะหนึ่งเจ็ดห้าอยู่ไหม อยู่
อยู่นะครับ
ครับ
โอเค
โอเค
ผมเอ่อ นี่ศูนย์ศูนย์หกหรือเก้าร้อยอะครับ
ศูนย์ศูนย์หกค่ะเพราะว่ามีไอคอนอยู่ข้าง
ศูนย์ศูนย์หกใช่ไหมคือใช่ไหม
ศูนย์ศูนย์หก หนูก็หลุดมาหลุดมามา
ศูนย์ศูนย์หกครับ
ศูนย์สองเจ็ด
มาอ่ะศูนย์ศูนย์หกอยู่
เป็นเจมส์บอนด์ภาคใหม่ศูนย์ศูนย์หกมาครับสายลับ
อยู่ทีมพี่เตนะ
ศูนย์สองเจ็ดใช่ไหม
ศูนย์สองเจ็ดครับ
ศูนย์สองเจ็ดฮะ
ศูนย์สองเจ็ดค่ะอยู่ทีมพี่นิวนะคะ
และท่านสุดท้ายนะครับ
อู้ โอเค
ศูนย์เก้าแปดครับศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปดฮะ
Zero nine eight ค่ะ
โอเค
ศูนย์ศูนย์เก้าแปด
อยู่ทีมพี่เตนะ
เก้าเก้าห้าศูนย์สี่หนึ่ง
เดี๋ยวก่อนใคร อ่ะแล้วของพี่นิวเป็นคนสุดท้ายลูก
หนึ่งห้าหกครับหนึ่งห้าหก
หนึ่งห้าหกครับ
อ่า
one five six หนึ่งห้าหกนะฮะมาเลยครับ
ไหนอะเลขท้ายสามตัว หนึ่งห้าหกอยู่ไหน ไหนหนึ่งห้าหกอ่ะ
โอเค พร้อมนะคะเออเดี๋ยวเราอธิบายกติกาให้แบบแฟน